ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอร์ของน้องๆนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะไม่ how to แต่งหน้า เพราะว่าหน้าเราเนี้ยแน่นมาแล้ว เราจะไม่พูดถึงความสวยความงาม แต่เราจะมาพูดถึงความไฮโซ คือจิ๋วและก็แจ๋ว เครื่องดูดฝุ่นไร้สายหรือเครื่องดูดฝุ่นไฮโซค่ะ นี่ Dyson Digital Slim Fluffy นะคะ อันนี้เป็นใหม่แกะกล่องมาก วันนี้ขอพูดในฐานะของคนที่ใช้จริง เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันดีมาก ความเจ๋งของ Dyson Digital Slim Fluffy รุ่นใหม่เครื่องนี้นะคะ มีเทคโนโลยีที่มีคุณสมบัติในการใช้งานใกล้เคียงกับ Dyson V11 ค่ะ แต่ขนาดของเขาเล็กกว่า 20% และเขาก็มีน้ำหนักที่เบากว่า 30% แต่ทิศทางลมคุณสมบัติในการดูดเนี่ย โอ้โห ใกล้เคียงกับ V11 เลยนะคะ พูดง่ายๆว่าในณตอนนี้เนี่ยเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่เล็กที่สุดตั้งแต่ Dyson เคยทำมา แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาที่สุดในณตอนนี้นะคะ เขาออกแบบมาให้ตรงกับไลฟ์สไตล์กับคนเอเชียค่ะ นี่เป็นตัวเครื่องดูดฝุ่นนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็เป็นแบต คือเราเนี่ยสามารถชาร์จแบตกับตัวเครื่องมันได้เลย หรือเราจะถอดแบตอย่างนี้นะคะ มาชาร์จต่างหากก็ได้ ชาร์จแบตนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะคะ และนี่ก็เป็นปลั๊กของเขานะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีหัวทั้งหมด 4 หัวค่ะ หัวแรกนะคะ อันนี้จะเป็นหัวแปรงทำความสะอาดลูกกลิ้งนุ่มนะคะ นี่ให้ดูขน คือขนนุ่มมาก เขาบอกเลยถ้าใครเคยใช้รุ่นเก่าแล้วมาใช้รุ่นนี้นะ เขาจะบอกเลยว่าขนอันเนี้ยนุ่มกว่าเยอะมาก พี่ฟอก็ใช้ดูดพื้นไม้ทั่วไป หลังจากที่เราดูดพี่ฟอเอามือไปแตะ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 เฮ้ย คือแบบไม่มีคราบฝุ่นขาวๆติดมือเลย อยากจะบอกว่ามันเจ๋งมากเลยนะคะ หัวที่2นี้นะคะ จะเล็กลงมาจะเป็นหัว mini motor head นะคะ หัวนี้เนี่ยเลิศมากๆ เพราะว่าเขาสามารถดูดไรฝุ่นได้อย่างดีมากๆ เดี๋ยวจะให้ดูหัว อยากจะบอกว่าหัวอันนี้เนี่ย Amazing มากค่ะ เราใช้ดูดพวกโซฟา อยากจะบอกว่าคราบฝุ่นนี่มันฝังแน่น เชื่อเลยว่าไม่มีใครดูดโซฟาทุกอาทิตย์แน่นอน อาจจะเป็นปีเอามาดูด เฮ้ยมันหลุดออกมาแบบ Amazing มากๆ พี่ฟอชอบหัวนี้มากๆเลยนะคะ หัวที่3นะคะจะเป็นหัวแปรงแบบนี้ หัวดูดหัวแปรงหัวนี้นะคะ อยากจะบอกว่า Amazing เหมือนกัน เพราะว่าเขาทำหน้าที่เอาไว้ดูดพวกบานเกล็ดด้วยความที่บานเกล็ดอะมันสูงใช่ไหม แล้วตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้น้ำหนักของเขาเนี่ย 1.9 กิโล เวลาที่เราใช้มืออย่างเงี้ย ปั๊บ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  เราไม่เมื่อยมือเลยค่ะ แล้วสามารถดูดแบบชอนไชได้อย่างแบบสะใจสุดๆเลยค่ะ หัวที่4นะคะจะเป็นด้ามยาวๆแบบนี้ แล้วความเก๋ของเขานะคะ อันนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้เนี่ยเขาก็จะมีไฟ หัวนี้เอาไว้ใช้ดูดตามพวกแบบตอกซอกแคบๆพวกเก้าอี้โซฟาเลิศมากๆค่ะ มาที่หน้าจอของเขา เขาเป็นหน้าจอ LCD แสดงโหมดการทำความสะอาดและก็เวลาที่คงเหลือ เรากดไปที่ฟังก์ชันเลือกภาษาเลยค่ะ ปุ่มฟังก์ชันเนี่ยจะมีปุ่มแดงเป็นปุ่มเดียวนะคะ โดยเราจะใช้ปุ่มนี้เป็นการกดค้างถ้าเราเลือกโหมด Eco ก็จะใช้งานได้ต่อเนื่องจนถึง 40 นาที แต่ถ้าเราต้องการจะดูดบานเกล็ดหน้าต่างนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด Make จะใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 25 นาที และฟังก์ชัน Boost Mode สามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องถึง 5 นาทีนะคะ ฟังก์ชันนี้เนี่ยจะสามารถดูดพวกโซฟาผ้าปูที่นอน แล้วก็ดูดพวกเศษฝุ่นผงเล็กๆ ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ วิธีการถอดทำความสะอาดนะคะ ก็ง่ายมากๆ เขาจะเป็นปุ่มนี้เนี่ย เราเลื่อนแค่นี้ปุ๊บนะ ก็ออกมาแล้ว เห็นไหมคะ ออกมา ถ้าในกรณีที่มีเศษผมอะไรเนี่ย เราก็แค่ใช้นิ้วของเรานะคะหยิบออกมาก็ง่ายมาก แล้วเราก็เก็บปุ๊บ ขอสรุปเลยนะคะว่าข้อดีของเขาเนี่ยทำไมถึงต้องเป็น Dyson ค่ะ ข้อแรกเลยเสียงของเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันไม่ได้หนวกหูจนเกินไป คือถ้าเราเปรียบเทียบกับเครื่องดูดฝุ่นตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย เครื่องเนี้ยค่อนข้างจะเสียงเบากว่านะคะ ข้อ 2 เลยเขาสามารถทำความสะอาดได้แบบเทพมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่พี่ฟอเนี่ยดูดฝุ่นกับพื้นแล้วเราเอามือไปแตะที่พื้นอ่ะไม่มีคราบฝุ่นติดมือเลยพี่ฟอชอบมากๆ ข้อ 3 พี่ฟอชอบหัวแปรงทำความสะอาดของเขา เพราะว่าเขาสามารถเข้าไปตามใต้เตียงตามใต้ตู้ และที่สำคัญที่สุดหัวของเขาเนี่ยมันจะ smooth คือลองนึกภาพเครื่องแบบทั่วไปอะที่มีสายอะตึ้งตึ้งตึ้งเวลาเข้าไปที่มุมอะไม่ชอบเลยรู้สึกว่าแบบเออบ้านฉันจะพังเฟอร์นิเจอร์ฉันจะพังหรือเปล่านะคะ ข้อ4น้ำหนักของเขาเนี่ยเบามากๆพี่ฟอชอบมากแล้วก็ไม่มีสายให้มาเกะกะบางทีเราดูดฝุ่นพี่ฟอเคยเล็บเสียเดินแล้วแบบเป็นท่อเลือดอะไปเดินเตะเครื่องดูดฝุ่นซุ่มซ่ามไง ข้อ 5 นะคะเขาเปรียบเสมือนกับว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้าน ประดับภาพลักษณ์ค่ะใช้แล้วรู้สึกว่าเราเนี่ยนิสัยรวยค่ะ ข้อนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะคะ แต่ 4 ข้อข้างบนเนี่ยหลังจากที่เราใช้งานเนี่ยพี่ฟอสัมผัสได้เลยว่ามันดีจริงๆ เขาสามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดสามารถดูดไล่ฝุ่นจากเตียงได้ ข้อนี้มันเลิศมากๆค่ะ ราคาของเขาอยู่ที่ 19,900 บาทค่ะ คุ้มค่ากับการลงทุนไหมถ้ายังไม่ได้ใช้จริงเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะต้องลังเลเพราะราคาค่อนข้างจะสูง แต่สำหรับพี่ฟอใช้จริงใช้งานจริงดูดทุกอย่างจริงหมดเลย รู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มมากๆ คือตอนนี้เห่อมากๆ คนไหนสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเขานะคะ หรือถ้าคนไหนสนใจอยากจะไปลองใช้จริงก็ไปที่ Dyson Demo ได้เลย เขาก็จะมีที่สาขาพารากอนนะคะไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะสำหรับวันนี้พี่ฟอไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ